สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าถ้าบริษัทของเราเนี่ยมีระบบบริหารผลงานที่ดี หมายถึงบริหารระบบบริหารผลงานที่ถูกต้องตามเจตนารมณ์ของมันนะครับ แค่นี้ครับมันจะทำให้ระบบการพัฒนาพนักงานของบริษัทเราดีขึ้นได้ด้วย ท่านผู้ฟังคิดยังไงกับประเด็นนี้ครับ ด้วยถ้าท่านไหนเรียนรู้เกี่ยวกับระบบ performance management หรือบริหารผลงานกันอย่างจริงจังนะครับ เราจะเห็นเลยว่าด้วยระบบเนี้ยชื่อมันก็บอกแล้วนะฮะว่า performance management นะครับ หรือการบริหารจัดการผลงานพนักงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ระบบนี้มีความมุ่งหวังหรือวัตถุประสงค์ของระบบตัวนี้ครับที่เรียกว่า performance management คือการมีขึ้นมาเพื่อทำให้ผลงานพนักงานดีขึ้นอยู่แล้วด้วยเจตนารมณ์ของระบบนะครับ ดังนั้นองค์กรไหนที่เอา พี เอ็ม เอส นะครับ ผมขออนุญาตใช้ชื่อย่อแล้วกันนะฮะ พี เอ็ม เอส ก็คือมาจาก Performance Management เนี่ย มาใช้จริงๆจังๆ โดยใช้อย่างไม่หลุดเจตนารมณ์แล้วก็วัตถุประสงค์ของตัวระบบมันเองเนี่ย พนักงานจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมรวมถึงตัวผลลัพธ์ที่พนักงานจะต้องสร้างในแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับ มันจะขยับตัวดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเราจริงจังแล้วก็ทำตามระบบนี้อย่างเรียกว่าถ่องแท้เข้าใจของมัน เข้าใจเจตนารมณ์ของมันจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้หลายองค์กรมีปัญหาว่าไอ้ระบบประเมินผลที่เราเรียกมันบ่อยๆนะครับ หรือแม้กระทั่งบางแห่งเนี่ยก็เรียกระบบตัวเองว่า พี เอ็ม เอส System แล้วนะฮะ เป็นระบบบริหารผลงานของบริษัทเราเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ แต่พอเข้าไป study นะฮะ เข้าไปศึกษาลึกๆเข้าจริงๆเนี่ยมันก็คือเปลี่ยนแค่ชื่อนะ เหมือนกับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันใหม่ แต่สุดท้ายแล้วข้างในมันยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง คำว่าเหมือนเดิมทุกอย่างคือเป็นระบบที่ทำกันปีละครั้งนะต้นปีหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรามี เค พี ไอ แล้วนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของ พี เอ็ม เอส แต่พอเอาจริงๆไปไปศึกษาดู เค พี ไอ มันเป็นแค่เพียงการตั้งเป้าตอนต้นปีนะแล้วก็หนักไปกว่านั้นนะครับ บางบริษัทตั้งเสร็จแล้วก็แปะไว้อย่างนั้นละฮะ คือแปะไว้ในกระดาษในฟอร์ม แต่ไม่เคยเอาตัวเลขพวกนี้มาบริหารจัดการติดตามดูแลนะครับให้คำปรึกษาพนักงานว่าเขาจะทำงานได้เป้าหรือไม่ได้เป้า คือทิ้งไว้อย่างนั้นเลยฮะ แล้วทำอะไรหลายท่านอาจสงสัยเอาแล้ว day to day เขาทำอะไรก็ทำตามปกติ ทำตาม เจ ดี ทำตาม process ปกติ โดยที่ไม่ต้องมานั่งวัดผลลัพธ์ ซึ่งผมก็แปลกใจว่าก็ยังมีองค์กรแบบนี้นะฮะที่มองภาพคำว่าบริหารผลงานเป็นแค่เพียงประเมินผลงาน แล้วก็มาบอกว่าจะทำยังไงให้องค์กรดีขึ้น มีการกำหนด เค พี ไอ หลายองค์กรก็กำหนดขึ้นมาตามระบบที่มันควรจะมี แต่พอกำหนดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้น ไม่เคยเอามันมาบริหารจัดการ หนักไปกว่านั้น พี เอ็ม เอส เนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ เป้าหมายถูกไหมฮะเป้าหมายใหญ่สุดหรือในภาษาของระบบเขาก็เรียกว่า corporate เค พี ไอ หรือเป้าหมายองค์กรซึ่งต้องเป็นหน้าที่ของเบอร์หนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ เอ็ม ดี จะต้องเป็นผู้กำหนดว่าเป้าหมายเนี่ยเราจะบรรลุได้ยังไงแต่สิ่งที่ได้พบได้เจอมาส่วนหนึ่งนะครับก็ยังแปลกใจจนทุกวันนี้นะฮะยังเจออยู่เหมือนกันคือเบอร์หนึ่งขององค์กรเนี่ยไม่เคยที่จะกำหนดเป้าหมายเหล่านี้เลย ไม่เคยบอกพนักงานเลยว่าเนี่ยองค์กรจะบรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องวัดจากตัวอะไร พอถึงเวลามา run workshop กันเนี่ย เบอร์หนึ่งนี่วิ่งกันจ้าละวันเลยนะครับว่าเอ้าทำไมให้ทำอะไรไม่เคยทำ เค พี ไอ ขององค์กรจะกำหนดตัวอะไรได้บ้างซึ่งผมแปลกใจมากแล้วท่านเป็นเบอร์หนึ่งได้ยังไงคือเมื่อไหร่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเราต้องมีเป้าแล้วอะครับว่าในปีนี้เราต้องบรรลุอะไรบ้างเราจะนำพาองค์กรไปสู่ตัวไหนมันคงไม่ใช่ routine ไปเรื่อยๆถูกไหมฮะไม่งั้นเราก็ถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยแน่นอนเพราะว่าคู่แข่งหรือตลาดมันไม่ได้อยู่นิ่งๆอ่ะ การที่เราเป็น เอ็ม ดี เป็น ซี อี โอ เป็นเบอร์หนึ่งขององค์กรนั่นแปลว่าเราต้องมีเป้าหมายในใจแล้วล่ะครับว่าแต่ละปีตัวการเงินเราจะต้องการกำไรเท่าไหร่คือไม่ใช่รันแบบเออเอาเท่าปีที่แล้วก็ได้หรือมากกว่าปีที่แล้วนิดนึงแต่คำว่ามากกว่าปีที่แล้วนิดนึงมันมาจากไหนท่านเคยคิดไหม ถูกไหมฮะเราบอกเราต้องการเพิ่มกำไรเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมาไอ้คำว่าเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางองค์กรตั้งขึ้นมาเป็นตัวเลขเฉยๆเลยแล้วก็โยนลงไปแล้วพนักงานก็นั่งงมกันเลยว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะมาได้ยังไงบางครั้งก็ใช้ดวงเอานะฮะ <laughs> ว่าไม่มีการกำหนด strategy ไม่มีการกำหนดวิธีที่จะไปสู่เป้าตัวนี้เลยสุดท้ายไอ้เป้าตัวนี้มันก็กลายเป็นว่าไม่ได้ถูกบริหารไงฮะคำว่า พี เอ็ม เอส มันก็เลยไม่เกิดมันเกิดแค่เพียงเป็นเครื่องมือกระหย่อมกระหย่อมกระหย่อมหนึ่งแต่ไม่ได้เอามาผูกกันเป็นร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเป็น process ดังนั้นระบบ พี เอ็ม เอส ที่จะทำให้องค์กรพัฒนาได้มันก็ต้องเชื่อมโยงกับการทำงานของพนักงานด้วยดังนั้นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือเบอร์หนึ่งของบริษัทจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะต้องรู้เลยว่าธุรกิจเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยวัดจากตัวอะไรบ้าง critical success หรือ success factor ของเรามันคืออะไรมันคือการบริการมันคือ innovation หรือมันคือการทำให้ productivity มันมีประสิทธิภาพสูงสุดพูดง่ายๆคือบริหารต้นทุนให้ดีที่สุดเนี่ยแล้วกำไรมันจะมามันต้องหาจุดพวกนี้ให้เจอเพราะว่าพอเราเจอจุดพวกนี้ครับมันก็จะทำให้เรารู้เลยว่าในการที่จะบริหารผลงานองค์กรเราไปให้มันไปตามทิศทางที่เราต้องการเราต้องไปโฟกัส strategy ในตรงไหน และ strategy ตรงนี้ขององค์กรมันก็จะกระจายลงไปยังเบอร์สองเบอร์สามที่เป็นระดับ Director ระดับ Manager รอง เอ็ม ดี ลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะกำหนดเป้าหมายให้มันล้อกับองค์กรได้ไม่งั้นแล้วสุดท้ายแล้วแค่เป้าหมายยังไปไม่ได้หรือยังกำหนดไม่ได้เนี่ยคำว่า พี เอ็ม เอส หรือว่ากำหนดได้แต่ไม่ได้เชื่อมกันเนี่ยนะฮะคำว่า พี เอ็ม เอส ก็ไม่ใช่ พี เอ็ม เอส ที่แท้จริงแล้วนะฮะดังนั้นตัวระบบ พี เอ็ม เอส ถ้าเรามองภาพของจริง เป็นยังไงบ้าง คือผมว่าทุกท่านถ้าฟังมาหรืออาจจะอ่านมาเนี่ยเห็นภาพอยู่แล้วล่ะครับ แต่ไอ้คำว่าเห็นภาพเนี่ยเราทำให้มันเกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน ผมว่านี่คือประเด็นสำคัญ หลายองค์กรหลายผู้บริหารเรียนรู้สิ่งเหล่านี้อย่างดี ถามอะไรตอบได้หมดว่ามันคืออะไร แต่พอถึงเวลาเจาะเข้าไปถึงวิธีบริหารจัดการจริงๆกับมีรูโหว่มีช่องโหว่เยอะมาก ไม่ได้เชื่อมกันเลย คือต่างคนต่างทำทีละจุดทีละจุดทีละจุด แต่มองคือมองแยกขาดออกจากกันแทนที่จะมองให้มันเป็นระบบเดียวกันแต่อย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไปตั้งแต่เป้าหมายองค์กรแล้วนะฮะ ไม่ได้ตั้งไม่ได้กำหนดหรือตั้งก็ตั้งแบบแกรนแกรนบ้างตั้งแบบเอ่อเอาว่าสูงกว่าปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เชื่อมโยงมันลงมา หลังจากนั้นก็โยนลงไปเลยฮะอ่า department manager คุณไปกำหนด เค พี ไอ ของคุณมานะ มันก็มั่วแล้วคำว่า alignment มันก็ไม่เกิด ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น align ในแนวตั้งนะครับว่าเป้าองค์กรเราจะปีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะเน้น innovation ดังนั้นทุกฝ่ายมันก็ต้องเอา strategy ตัวนี้ไปผูกละว่าผลลัพธ์ของเรามันต้องผูก innovation ด้วยเหมือนกัน ในการที่จะนำองค์กรไปสู่เป้าหมาย มันต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะในทางตรงกันข้ามถ้าเราบอกปีนี้เราต้องเน้นเรื่องของ cost เรื่องของ budget เราต้องคุมให้ดีนั้นทุกฝ่ายก็ต้องหยิบเอานโยบายนี้ลงไปกำหนด เค พี ไอ ของตัวเองว่าจะทำยังไงให้ cost มันลดลงเป็นหัวใจหลักใช่ไหมฮะอันนี้มันก็คือเป็นการเชื่อมโยงจากบนลงล่าง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือมันก็ต้องเชื่อมแบบแนวนอนด้วยว่าฝ่ายหนึ่งคงไม่ไปชนกับอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งบรรลุ เค พี ไอ โดยที่ไปแย่ง resource ของอีกฝ่ายหนึ่งมา ดังนั้น alignment ในแนวนอนก็ต้องเกิดด้วย มันเลยทำให้ระบบนี้ในทางปฏิบัตินะครับค่อนข้างยาก แต่ถ้าเราทำได้ดีมีองค์กรทำได้เยอะแล้วนะครับ ในแง่ของการวางแผนผลงานเนี่ยมันก็จะวางตั้งแต่ top down ลงมาไล่ลงมาเรื่อยๆ บางตำแหน่งอาจจะเชื่อมกับข้างบนได้ไม่เต็มที่ เราก็สามารถจะกำหนดจากตัว เค พี ไอ ของ job description เพียงแต่ว่าเรื่องราวหรือ objective มันยังคงต้องเชื่อมโยงขึ้นไปนะไม่ว่าจะเป็น เค พี ไอ ของพนักงานระดับล่างนะครับเจ้าหน้าที่ธุรการคนขับรถคนสวนเนี่ยถ้าเราบอกว่าปีนี้เราจะเน้น cost พวกนี้ก็ต้องเอา cost มาผูกด้วย นี่คือการ align ลงมา เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับเป้าหมายว่าคุณต้องให้ไม่เกิน budget ของฝ่ายอันนี้ไม่เกี่ยวเขาละเขาอาจจะต้องดูแลอุปกรณ์ของเขาอะครับไม่ให้มันเกิดความเสียหายเพื่อไม่ให้เกิดต้นทุนที่มันสูงขึ้น แค่นั้นนะฮะมันก็ผูกลงมาได้ละในแง่ของ story บางอย่างถูกไหมครับเพราะการวางแผนผลงานถ้าเราวางดีๆกำหนดเป้าหมายเป็นตัวเลขชัดเจนเนี่ยแล้วเราเอาเป้าตัวนี้ฮะมาเดินต่อนะครับคือแต่ละเดือนจะต้องมีการติดตามนะครับดูความคืบหน้าของตัวเลขพวกนี้ฮะว่าเรากำหนดไปแล้วมันถึงไหนนะกำหนดไว้เต็มที่ทั้งปีนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในแต่ละเดือนมันต้องได้อย่างน้อยประมาณแปดกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเพราะฉะนั้นใน logic นี้เราก็ต้องตามตามถ้าพนักงานคนไหนทำไม่ได้ สิ่งที่ท่านต้องทำคืออะไรฮะ manager ก็ต้องเข้าไปพิจารณาละว่าเกิดปัญหาอะไรกับพนักงานคนนั้น มันติดเรื่องของความรู้ขาดทักษะตรงไหนหรือเปล่าที่จะทำให้งานมันสำเร็จ เราก็เข้าไปช่วยแก้ตั้งแต่เดือนที่หนึ่ง เพราะอะไรครับเพราะเราต้องการให้เขาบรรลุเป้าในเดือนที่สิบสอง ระบบบริหารผลงานมันเป็นภาพนี้เลยนะฮะเราต้องการให้เขาบรรลุเป้าในเดือนที่สิบสองดังนั้นถ้าเดือนที่หนึ่งไม่ถึงและเราปล่อยนะฮะแปลว่าเดือนที่สองก็มีแนวโน้มไม่ถึงสามไม่ถึงสี่ไม่ถึงมันทั้งปีสิบสองเดือนเขาก็ไปไม่ถึงเป้าอยู่ดี ดังนั้นตัวนี้มันเลยเป็นหน้าที่สำคัญของคนที่เป็น manager หรือคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับที่จะต้องเอา เค พี ไอ มาแล้วก็มาคุยมาประชุมดูความคืบหน้าเอามาบริหารจัดการจริงๆคือไม่ใช่ตั้ง เค พี ไอ แล้วก็วางไว้แบบนั้นสุดท้ายปลายปีค่อยเอาระบบมานั่งประเมินติ๊กติ๊ก A B C D E แบบนี้ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ พี เอ็ม เอส นะฮะ พี เอ็ม เอส ที่แท้จริงคือเอาเป้ามาบริหารจัดการจริงๆโดยการดูว่าการที่พนักงานไม่ได้เป้านะฮะหรือติดประเด็นเนี่ยมันน่าจะต้องแก้ไขตรงไหนตั้งแต่เนิ่นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูตอนปลายปีแล้วคราวนี้มันก็ไม่ยากปลายปีก็มาประเมินผลเทียบเป้าละว่าตั้งแต่เราบริหารจัดการมาเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามคือถ้าเราบริหารจัดการทุกเดือนได้อย่างดีนะฮะเดือนแรกไม่เข้าเป้าอ่ะรีบแก้ไขเร่งพัฒนากันจนกระทั่งพนักงานเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นภาพอ่ะเดือนที่สองเฮ้ยเริ่มดีขึ้นแค่ตัวเลขสาม สี่ ห้าเนี่ยดีไม่ดีสิบสองเดือนมันก็เข้าเป้า นะพอเข้าเป้าปั๊บผลลัพธ์ขององค์กรก็ได้ตามเป้าดังนั้นคำว่า พี เอ็ม เอส เนี่ยวัตถุประสงค์แรกคือเป็นระบบที่เชื่อมโยงเป้าองค์กรลงสู่เป้าของพนักงานแต่ละคนเพื่อทำให้แต่ละคนเนี่ยทำงานวิ่งไปหาเป้าหมายขององค์กรที่มันชี้ไปในทิศเดียวกันให้ได้ นะถ้าใครไม่ได้ก็พัฒนาเขานี่คือวัตถุประสงค์หลักของ พี เอ็ม เอส แต่เรากลับกลายเป็นว่าเราเอา พี เอ็ม เอส มาประเมินผลงานอย่างเดียว เป้าตั้งไว้จับผิด เค พี ไอ มีไว้เพื่อดูว่าใครไม่ถึงจะได้ลงโทษจะได้ไม่ขึ้นเงินเดือนจะได้ไปผูกกับ reward ที่มันชัดเจนอธิบายได้ซึ่งผมมองมันไม่ผิดนะฮะเพียงแต่ว่ามันบิดเอาเจตนารมณ์ของ พี เอ็ม เอส เดิมไปจนหมดเลยฮะ มันเลยทำให้ในยุคนี้เวลาพูดถึง พี เอ็ม เอส เนี่ยหลายคนมองกลับไปแค่เพียงการปรับปรุงระบบประเมินผลเท่านั้นไม่ได้มองไปถึงการขับเคลื่อนองค์กรให้ไปสู่เป้าหมายเลยน้อยมากครับไม่เชื่อท่านลองไปถามองค์กรของเพื่อนๆดูก็ได้ถ้าองค์กรท่านมี พี เอ็ม เอส ถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะ มองมองแปลกใจว่าเอ้ยที่อื่นเป็นเหรอจริงๆเป็นเยอะนะฮะจากที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเจอเข้าไปในหลายองค์กรเนี่ยมันมันแหว่งแหว่งแบบนี้ค่อนข้างเยอะจนต้องเข้าไปคุยกับเบอร์หนึ่งอะว่า ความสำคัญของ พี เอ็ม เอส มันไม่ใช่แค่ที่ท่านทำอยู่นะมันต้องเชื่อมกันจริงๆทุกเดือนในการประชุมก็ต้องเอา เค พี ไอ เข้าไปในห้องประชุมดูความคืบหน้าไล่ ติดตามกันเลยฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเบอร์หนึ่งตามลงมาเบอร์สองก็ต้องไล่บี้เบอร์สาม เบอร์สามก็ต้องไล่ตามเบอร์สี่ มันก็จะเกิดกระบวนการในการบริหารจัดการเกิดขึ้น ขับการขับเคลื่อนผลงานองค์กรมันก็จะวิ่งไปหาเป้าหมาย ถูกไหมหลังจากนั้นพอทุกอย่างมันลงตัว มันมีหลักฐานชัดเจน เราจะเอาระบบพวกนี้ไปเชื่อมโยงกับระบบการให้รางวัลทีหลังเนี่ย มันง่ายมากเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งดูนั่งบิดนั่งเอาปลายปากกามานั่งบอกไม่ใช่คนนี้ผลงานดีแต่จริงๆผลลัพธ์เอ้าไม่รู้ไม่มี evidence ลักษณะแบบนี้จะเกิดน้อยลงเยอะ ถ้าเราใช้ระบบ พี เอ็ม เอส ได้อย่างถูกต้องตามเจตนารมณ์ของมัน ก็ฝากประเด็นข้อคิดวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะพอเห็นภาพเราไปปรับปรุง พี เอ็ม เอส ของเราให้เป็น พี เอ็ม เอส ที่แท้จริงได้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ